Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine.
สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กพาทุกคนมาที่ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะคะ ร้านคาเฟ่ DOD นะคะ บรรยากาศก็จะสวยๆอย่างนี้เลย แม่เล็กจะพาชมบรรยากาศนะคะ ที่นี่สวยมาก ที่นี่สวยมาก มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก นี่เลย อันนี้บริเวณสวนรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นวิว ตรงนี้เขาจะทำเป็นน้ำตกนะคะ สวยงามมาก คาเฟ่นี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เดี๋ยวแม่เล็กจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
For now, I'll embrace our wondrous
ทางนี้ก็จะเป็นโซนนั่งนะคะ บริเวณ ด้านนอกนะคะ ถ้าทุกคนมาเพื่อนๆมาแนะนำมาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะช่วงวันนี้แม่เล็กมาเช้านะคะ มาเช้าแดดก็จะอุ่นๆร้อนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเย็นๆนะคะ จะบรรยากาศดีมาก นะคะ ก็จะเป็นที่ นั่งทานอาหารนะคะ สวยงาม ก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้มอย่างนี้นะคะ ทุกคน สไตล์คาเฟ่นะคะ เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ สวยงาม บรรยากาศดีมาก
For now, I'll embrace our wondrous sea.
นี่แม่เล็กมาเช้านะคะ ยังไม่มีใครเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งดีมาก นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงาม อยู่รอบๆนะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นซุ้มเป็นโซนที่นั่งนะคะ สวยข้างนอกนะคะ มันจะมีทั้งในห้องแอร์แล้วก็มีข้างนอกด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะสวยๆเลย แต่แนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมานะคะ ที่นี่ต้องมาตอนเย็นนะคะ กลางวันนี้ก็จะแดดจ้าร้อนนิดนึงนะคะ แต่อากาศก็ดีค่ะ ลมเย็นๆพัดตลอด สวยมาก
วิว
มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ส้มตำถาด
ใช้มือนะ
ส้มตำถาดแสนอร่อย ยังไม่ได้ชิมนะคะ <laughs> หน้าตาได้อยู่ หน้าตาอร่อย
มันเหมือน
ชิมค่ะ ชิมทานด้วยกันนะคะ
แหนมเนือง
ใช่
ทานด้วยกันนะคะทุกคน
แป้งอะ
เนี่ยส้มตำนัวนัว ชิมคำใหญ่ไปไหม
มันเป็นไง
เปรี้ยวนำอร่อย อร่อยจี๊ดจ๊าด
อันนี้มันคือกล้องเหรอ
พี่โบว่าไง อร่อยไหม
มันไม่เผ็ด
เผ็ดแล้ว พี่โบ อันนี้เขาเรียกอะไรนะสลัด
โกะมันดีเลย อร่อย
สลัดแซลมอน
สลัดแซลมอน จุ่มจุ่มจุ่ม
เมื่อกี้ไอ้สลัดเฉยๆซีซ่า
น้ำอันนี้เขาอร่อยเนาะ
เจซ่าสลัดอ่ะมันไม่ค่อย
มันน่าจะถูกกว่า
น้ำอันนี้เขาอร่อยมาก
มันก็แพงกว่าไอ้พวกนี้
แพงกว่า
ตำถาดก็รสชาติก็แซ่บได้อยู่นะ ตำถาดแล้วแต่เราจะสั่งนะคะ มีแก้ม ที่จริงบางที่เขาจะกินขนมจีนเนาะ อันนี้ก็เป็นหมี่ เป็นเส้นหมี่ เป็นเส้นหมี่
เป็นไงพี่เล็ก ทิชชู่เนี่ยห้ามปลิวเลยนะ มันใช้จำนวนจำกัด อ๋อ ต้องงี้เปล่า
ติดคอเหรอ
อืม แผ่นมันใหญ่อ่ะ
ใส่มันมองไม่มองแซลมอน มองไปแบบว่าเออมันใหญ่อ๋อ แครอท
ดอกนี้สวยมาก ดอกไม้สวยๆนะคะ ตอนนี้แม่เล็กก็ถ่ายบรรยากาศในร้านบริเวณรอบๆนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นสวนร่มรื่นนะคะ มีธารน้ำไหล สวยๆ สวยๆเลย บรรยากาศดีมากค่ะ แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ เราสามารถสั่งแล้วไปกิน ไปทานในสวนได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะคะ ร้านอาหาร บ๊ายบาย ครับ ขับรถดีๆนะ โอเคนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ